สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายกค่ะ ตอนนี้นะคะ คือเรากำลังนั่งเรือ ซึ่งเราสามารถขึ้นเรือนี้ได้ที่เขื่อนขุนด่านปราการชล ค่าเรือจะอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อท่านนะคะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ที่แรกที่เขาจะพาเราไปนะคะ ก็คือน้ำตกผางามงอนค่ะ อันนี้ต้องเดินขึ้นไปประมาณร้อยเมตรค่ะ ถึงจะเจอน้ำตก ที่แรกที่เขาจะพาเราไปนะคะ รูปวิวน้ำตกอยู่ท้ายคลิปนะคะ ต่อมาที่ที่สองคือน้ำตกคลองครามค่ะ อันนี้ก็จะให้นั่งอยู่บนเรือแล้วก็ดูน้ำตกนะคะ และที่ที่สามที่ไปนะคะ จะเป็นน้ำตกช่องลมค่ะ ปกติสามารถลงไปเดินได้นะคะ ในช่วงพฤศจิกาค่ะ แต่ช่วงเดือนนี้น้ำขึ้นค่ะ ก็จะเข้าไปเดินดูไม่ได้นะคะ ที่นี่มาง่ายมากค่ะ ใกล้กับกรุงเทพ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามชั่วโมงค่ะ อันนี้เป็นแสงแดดนะคะ ตะวันจะตกดินค่ะ ในตอนนั่งเรือก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตอนกลับค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราต้องจอดรถไว้ที่ข้างล่างเขื่อนค่ะ แล้วก็ขึ้นรถสองแถวขึ้นมา เอ่อ ตกคนละสิบบาทค่ะ ทั้งขึ้นทั้งลงค่ะ สิบบาท ก่อนกลับนะคะ เรามาแวะกินชวนชิมริมคลองใกล้ๆกับน้ำตกวังตะไคร้ค่ะ แล้วก็ไม่ห่างจากเขื่อนขุนด่านค่ะ บรรยากาศช่วงเย็นนะคะ ก็ใกล้ๆลำธารนะคะ
เหมียวเหมียว ไปหาเจมอะ เจออะไรให้มันกินหน่อยสิ
ที่นี่นะคะมีจุดถ่ายรูปหลายมุมมากค่ะ ทุกคนก็ลองไปดูแต่ละมุมที่ตัวเองชอบแล้วกันนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ หวังว่าคลิปหน้าจะเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย